ช่อง 3 เซ็นปฏิทินวันแรก รวมตัวจี๊ดแฟนๆ ต่อคิวล้นหลาม เป็นการเซ็นปฏิทินปีใหม่ช่อง 3 วันแรก ที่รวมพระนางตัวจี๊ดของช่องมาเลยค่ะ ทั้งเกรทวรินทร์เจมส์จิรายุ บอยปกรณ์อเล็กธีรเดช แต้วณฐพร เต้ยจรินพร มิวนิษฐา แมทภีรนีย์ และน้องเล็กสุดกองทัพพีคแต่ละคน service แบบป่วนสุดๆ แซวกันไม่หยุด หัวโจกก็ต้องยกให้เกรทบอยกอยใจ ที่แกล้งน้องๆ และแกล้งกันเอง ยังเหลือเวลาอีก 2 วันเท่านั้น รีบมาเป็นเจ้าของปฏิทิน พร้อมรับลายเซ็นที่อาคารมาลีนนท์กันด่วนเลยค่ะ
วันนี้นะครับเรามาเซ็นเป็นแก๊งแรกนะครับ2 ปีเต็มๆที่เราไม่ได้เจอกันก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่คิดถึงมากๆ
ก็คือคักดีค่ะ ก็จะเหมือนมีการจองคิวต่อคิว
มีความ social distancing นิดหน่อย
เดือนผมเนี่ยเดือนตัวพีคสุดแล้วแบบอันนี้ชื่อพีคอันนี้ตัวพีคครับผม
ความพีค November ครับความเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เดือนแต้วก็มีทั้งโบแล้วก็แต้วเนอะก็เป็นเหมือนแบบนักร้องหรือช่องละกัน <laughs> แล้วก็มีแผงอกพี่แบรี่ค่ะ
เขาจัดให้มาแต่ก็ไม่ควรจัดมาให้รวมกัน เพราะว่าจะวุ่นวาย
คือจริงๆที่เขาจัดให้มาเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่สามารถจัดไปอยู่กับใครได้
ใครที่อยากได้ปฏิทินอีกหรืออยากมาเจอกับนักแสดงที่ชื่นชอบอีกก็สามารถมาได้มีวันที่ 21 อีกวันหนึ่งด้วยน้องโบมา